เช็คด่วน สาม กลุ่มนี้มีเงินเข้าในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ เตรียมกดเงินสด คุณอยู่ใน สาม กลุ่มนี้หรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ที่เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ได้มีรายงานข่าวนะคะว่ายืนยันในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ มีเงินเข้า สาม กลุ่มนะคะ ซึ่งก็เป็นการจ่ายเบี้ยยังชีพ และก็เงินช่วยเหลือประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ให้กับ สาม กลุ่มที่จะได้รับเงินเข้าบัญชีนะคะ เช็คด่วนนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ใน สาม กลุ่มนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งคน สาม กลุ่มนี้นะคะก็คือ หนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ สอง กลุ่มผู้พิการ แล้วก็ สาม กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีที่เกิดในครอบครัวที่มีรายได้น้อย ซึ่งเงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ รัฐบาลก็ยังคงจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเท่าเดิมดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับเดือนละ หกร้อย บาทนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มี เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็ได้รับอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ยังจ่ายเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้สูงอายุก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนต่อเนื่องไปตลอดชีวิตนะคะ ตามอัตราเพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ยังไม่มีการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพแต่อย่างใดนะคะ ส่วนกลุ่มผู้พิการนะคะที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ ก็มีอยู่จำนวนกว่า หนึ่งจุดสอง แสนคนนะคะ จากเดิมได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปเลยนะคะ โดยเงิน หนึ่งพัน บาทก็จะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ รวมถึงผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จำนวนกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนด้วยนะคะ ก็จะได้รับคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่อายุเกิน สิบแปด ปีแล้ว และก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะยังคงได้รับเบี้ยความพิการเท่าเดิมนะคะ ก็คือเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งเงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้เช่นกันนะคะ และก็กลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปี เดือนละ หกร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ ก็วันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ คน สาม กลุ่มนี้นะคะ ก็เตรียมรอรับเงินสดได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ